สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนมานำเสนอที่ดินแปลงสวยนะคะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่กว้างค่ะ ราคาย่อมเยานะคะทุกท่านสามารถต่อรองได้นะคะ เมื่อนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงแล้วนะคะ ที่ดินวิวสวยๆ บรรยากาศเป็นธรรมชาติค่ะทำเลดีนะคะ ทางเข้าเป็นถนนคอนกรีตค่ะ เป็นส่วนตัวด้วยนะคะ มีทางเข้าสวน มีคลองชมพู ล้อมรอบ มีสระน้ำหนึ่งลูก และมีบ้านพักหนึ่งหลังค่ะ พื้นที่ขนาด ห้า ไร่ สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวานะคะ ตั้งอยู่หมู่ สิบสี่ ตำบลโป่งแค อำเภอท่าหมื่นราม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ราคา สองล้านเก้าแสน บาทค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ เหมาะสำหรับการทำเกษตรบ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคต ซื้อไว้สำหรับการกลับมาอยู่อาศัยนะคะ ที่ต่างจังหวัดนะคะ ท่านสามารถซื้อกันไว้ได้เลยนะทุกท่าน ทำบ้านพักตากอากาศวิวดี อากาศดี บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ สนใจแปลงนี้ ห้า ไร่ สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวา สองล้านเก้าแสน บาท ยกแปลงค่ะ ต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป JK โน เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ